วันนี้อยากจะเริ่มต้นด้วยพุทธพจน์ สีลังพลังอปติมัง สีลังอาวุธมุตตมัง สีลังอาภรณังเศรษฐัง สีลังกะวะจะมัปพุตัง ศีลเป็นกำลังไม่มีที่เปรียบก็คือพลังแห่งการรักษาศีลนั่นนะไม่มีอะไรมาต้านทานได้ถ้าหากว่าเรามีศีลซะแล้วไม่ว่าจะไปอยู่ตรงทุกแห่งหนตำบลใดก็ตามเนี่ยความที่เราตั้งใจรักษาศีลอย่างดีเนี่ยจะเป็นเหมือนพลังที่อยู่ภายในตัวเราจะอาจหาญเบิกบานร่าเริงไปที่ไหนก็ตามเนี่ย ไม่รู้สึกเก้อเขินไม่รู้สึกอายเพราะว่าศีลทั้งห้าข้อของเรานั้นครบอันที่สองสีลังอาวุธมุตตมังก็คือศีลเป็นอาวุธอันสูงสุด อาวุธในที่นี้ก็คือเป็นธรรมาวุธนะฮะเอาไว้ปราบกิเลส ใครที่รักษาศีลเอาไว้อย่างดีเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของรักษาพระธรรมวินัยเอาไว้แล้วความที่ว่าเราจะปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราให้พ้นจากทุกข์ให้ดับกิเลสได้เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะว่าศีลข้อปฏิบัติที่ว่าเป็นเสมือนอาวุธที่จะปราบปรามกิเลสภายในใจให้หมดสิ้นไปต่อไปก็คือสีลังอาภรณังเศรษฐังก็คือศีลนั้นเป็นอาภรณ์อันประเสริฐอาภรณ์ก็คือเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับเนี่ยนะที่คุ้มครองเราทำให้เราดูโดดเด่นเป็นพิเศษดูสว่างไสวกว่ามนุษย์โดยทั่วไป เพราะฉะนั้นผู้ที่รักษาศีลเนี่ยย่อมมีจิตใจที่ใสสว่าง ย่อมมีความคิดความเห็นเหมือนออกไปนอกบ้านแล้วเราได้แต่งตัวให้เรียบร้อยรู้สึกไม่เก้อเขินรู้สึกมีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามสามารถทำตัวได้อย่างถูกต้องรักษาความปกติของใจความปกติการปฏิบัติคนนี้เข้าท่าให้ดูดีนะไม่แปลกกว่าชาวบ้านเป็นมนุษย์ที่ดีเพราะฉะนั้นศีลหมายถึงปกติก็คือการรักษาสภาวะของเรานั้นไม่ให้ไปทำบาปทำกรรมอะไรก็อยู่ในความปกตินั่นเองใจของเราผ่องใส ไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบยิ้มให้ทุกครั้งนะถ้าใครฟังรายการพระไตรปิฎกยามเช้าเนี่ย episode แรกๆเลยหลวงพี่จะบอกว่า เช้าใดเนี่ยถ้ายังไม่ได้ยิ้มแสดงว่ายังไม่ได้เป็นชาวพุทธนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีปกติยิ้มง่ายไหว้ก่อนพระพักเนี่ยไม่สยิวหน้าตอนที่เราทำเฉยๆอ่ะลองไปส่องกระจกดูก็ได้ถ้าเราทำหน้าเฉยๆเนี่ย มันจะดูดุดุยังไงไม่รู้นะบางคนนะมีวิบากกรรมขนาดทำหน้าเฉยๆเขายังบอกว่าทำหน้าโกรธนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีพระพักตร์ไม่สยิว แล้วก็มีปกติทักก่อนก็คือไม่ว่าญาติโยมหรือว่าเป็นพระภิกษุหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาเพราะท่านเห็นก่อนปุ๊บเนี่ยท่านจะทักก่อนเลยคำทักทายที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินเช่นคำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดูก่อนอุบาสกดูก่อนอนาถะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะการทักทายก่อนใบหน้าที่ยิ้มแย้มสักเล็กน้อยเนี่ยนะพอให้ดูแบบสดชื่นเนี่ยเป็นคุณลักษณะของชาวพุทธที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าลืมสีลังอาภรณังเศรษฐังสุดท้ายก็คือสีลังกะวะจับมัปภูตังศีลเป็นเกราะอย่างอัศจรรย์นะอัปภูตังก็คือความอัศจรรย์กะวะจังก็คือเป็นเกราะนั่นเองเกราะนี่ก็คือ สิ่งที่มาป้องกันตัวเราไงไม่ให้ถลำลึกไปในสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่อกุศลหนักข้อหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นการที่มีศีลเห็นไหม เป็นเรื่องดีอย่างนี้ ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะจัดการยังไงให้สะอาดระเบียบ ตื่นขึ้นมาพับเก็บที่นอนให้เรียบร้อยเลย จัดเก็บอะไรสกปรกอะไรก็รีบไปซักให้เรียบร้อย ทำใจของเราให้พิจารณามาถึงตัวเราเองว่าใจของเรานั้นอยู่กับตัวหรือเปล่า ลมหายใจที่เข้าออกเรายังระลึกถึงยังมีสติอยู่ไหม กองลมเข้าออก หายใจสั้นยาว แล้วก็ทำความภาคภูมิใจว่าเออ เช้านี้รอดตายมาได้อีกแล้วนะ เพราะว่าชีวิตของเรานั้นมันสั้นเหลือเกิน แค่หายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย แค่หายใจออกอย่างเดียวดันหายใจไม่เข้าอีก อันนี้ก็ตายอีก แค่ชั่วลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเองนั่นแหละ ที่เป็นมาตรวัดชีวิตระยะเวลาของชีวิตของเรามันมีแค่นั้นเอง ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจที่เข้าออกสั้นๆ อย่างนี้ตลอดต่อเนื่องนะ ค่อยๆฝึกปฏิบัติอย่างตอนเช้าเราฝึกไปแล้วระดับหนึ่ง รักษาอารมณ์เอาไว้ให้บรรยากาศรอบตัวมันมีความเย็นๆ มีความเมตตาขยายเหมือนกับตัวเราเนี่ยมีออร่ามีรังสีแห่งความสุขความสงบ เราก็ทำจิตทำใจของเราไว้อย่างนั้นเป็นต้น การที่เรารักษาสภาพใจของเราเนี่ยตั้งแต่เช้าในห้องนอน ต่อมาห้องน้ำ ถ้าเรารักษาตัวเองว่าอยู่ในห้องน้ำแล้วค่อยๆสังเกตว่าการขับถ่ายของเสียสังเกตดูสิ่งปฏิกูลที่ออกมาจากร่างกาย ย้อนกลับมานึกเลย กายาวานาคืบกว้างศอกของเรานั้นล้วนแล้วแต่บรรจุไปด้วยของสิ่งสกปรก แล้วก็พิจารณาเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจ พิจารณาไปตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกปอดตับม้ามไตอาหารใหม่อาหารเก่าลำไส้เล็กลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ เนื้อเลือดดีเสลดต่างๆที่อยู่ในใจอาการ สามสิบสอง ประการที่อยู่ในใจเราทั้งหมด เราพิจารณาโรคของเราก็มีปวดปัสสาวะปวดอุจจาระ ปวดหนักปวดเบากันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันวันละหลายๆครั้งหลายๆรอบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ไอ้เรื่องปกติธรรมดาถ้าหากว่าเราใส่ใจ แล้วก็ฝึกใจทำซ้ำๆบ่อยๆเข้ามันจะกลายเป็นนิสัยที่ดี เพราะฉะนั้นในห้องน้ำก็ฝึกได้ ใช้ห้องน้ำเสร็จแล้ว ปัดกวาดเช็ดให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้าน เติมน้ำเติมท่าเติมถังเติมทิชชงทิชชู่อะไรให้เรียบร้อย คนที่เขาเข้ามาใหม่เขาจะได้มีความสุข มีความรู้สึกว่าเออไม่มีใครเข้ามาแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกสบาย ต่อมาก็คือห้องแต่งตัวก็พิจารณาตัวเราเองเหมือนกันว่ากระจกด้านเดียวมองแค่แค่ด้านเดียว มองกระจกให้ทั้งหกด้าน ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกด้าน สังเกตจิตทุกๆด้านอย่างนี้ มันก็จะทำให้ มีสติสัมปชัญญะจะแต่งตัวอะไรก็ถูกต้องตามกาล ถูกเวลาไหม ถูกโอกาสไหม ถูกสถานที่ไหม ทั้ง time occasion แล้วก็ place คือตรงเวลาถูกโอกาสแล้วก็ถูกต้องกับสถานที่ให้เกียรติกับสถานที่ เพราะสิ่งที่เราใส่ชุดที่เราแต่งมันส่งพลังไปถึงผู้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นด้วยเหมือนกัน บางคนบอกว่าฉันจะแต่งชุดอย่างไรก็ได้ไม่เห็นจำเป็นสิทธิของฉัน ไม่ใส่อะไรเลยไปยืนท่ามกลางผู้คนกลางถนนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นคนปกติ เพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้จักกาลเทศะแล้วก็แต่งเครื่องแต่งตัวเนี่ย เนื่องจากสิ่งที่เราทำทุกวันนี่แหละมันจะค่อยๆกลายเป็นนิสัย บางคนมีนิสัยนักวางแผน อย่างเช่นเมื่อวานนี้ท่านผู้หญิงหลายท่านก็แนะนำบอกว่าจะแต่งชุดอะไรหนูก็เตรียมไว้แต่ตอนกลางคืนเลย รุ่งเช้ามาปุ๊บจะได้ใช้ได้ทันที อันนี้ก็เป็นนิสัยของเราให้รู้จักการวางแผน ให้รู้จักการลำดับเรื่องราว priority ทุกอย่างในชีวิตว่าจะหนึ่ง สอง สามยังไง เห็นไหมว่าแม้ห้องแต่งตัวก็สามารถฝึกนิสัยนักวางแผนของเราได้เช่นเดียวกัน วันนี้จะเล่าถึงเรื่องห้องกินข้าว คือห้องที่เรารับประทานอาหารอยู่ทุกวันมาดูว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เรารู้จักการกินเนี่ยเป็นอย่างไร ปกติท่านจะสอนพระว่า เราบริโภคอาหารฉันอาหารขบฉันไปเนี่ย เพื่อให้ร่างกายนั้นมีเรี่ยวแรงมีกำลัง ไม่กินไปเพื่อต้องการให้ ไปเสริมกล้ามเนื้อร่างกายเสริมความหล่อตรงนั้นตรงนี้หรอก กินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป กินเพื่อป้องกันความหิวความกระหาย ก็คือโรคของความหิวความกระหายมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เรากินอาหารเนี่ยเหมือนยาไปบำบัดโรค ไม่ได้กินไปเพื่ออยากจะไปแต่งให้กล้ามมันเด้งขึ้นตรงนั้นมันงอกขึ้นตรงนี้ หรือให้มันสวยให้มันขาวให้มันสว่างไปตรงนั้นตรงนี้ ถ้ากินแบบนี้เนี่ยเรียกว่าพิจารณาไม่ถูก กินต้องเลือกที่พิจารณาแล้วก็กินต้อง รักษาชีวิตของเราให้เป็นไป เพื่อที่ทุกคำกลืนที่เรากินไปแล้ว ให้มันเอาไว้ไปประกอบสิ่งที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์ เรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่พระองค์ทรงแนะนำถ้ากินอาหารย่อยง่ายกินน้อยอายุยืนนะไม่แก่เร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องของการกินนี่สำคัญทีเดียว กินอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะอย่างที่คำของฝรั่งเขาบอกว่า you are what you eat ก็ย้อนกลับไปในเรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละว่า พระพุทธเจ้านั้นให้สูตรในการกินอาหารก็คือหนึ่งให้คนเตือนเลยนะ ตอนแรกเนี่ยให้คาถาไปจำไม่ได้ต้องให้หลานมาจำ พอหลานมาจำปุ๊บพอกินข้าวใกล้จะหมดให้พูดเลยบอกว่าใครที่รู้จักประมาณอาหารกินน้อยจะมีสุขภาพดี พอฟังปุ๊บรู้สติมีสติได้ปุ๊บหยุด พอหยุดปุ๊บก็อิ่มแล้ว พอดีอิ่มแล้ว ก็พ่อครัวก็ต้องไปนั่งนับเม็ดข้าวเลยว่าวันนี้เหลือข้าวเท่าไหร่ พอนับเม็ดข้าวเหลือเท่าไหร่ปุ๊บจากเดิมที่เคยหุงเท่าไหร่ก็เอาออกเท่านั้นทำอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าข้าวปริมาณข้าวก็น้อยลงน้อยลงแล้วก็ท่องคาถาอย่างเงี้ยทุกวันบอกว่าผู้มีสติผู้มีปัญญารู้จักประมาณในอาหารพระเจ้าปเสนทิโกศลฟังอย่างนี้ปุ๊บก็แหมมันก็เหมือนมีอะไรมาเตือนใจนะว่าเออ เอาอย่างนี้กินแค่นี้แล้วกันปรากฏว่าร่างกายก็ผอมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้พอกลับไปหาพระพุทธเจ้าไปเล่าให้ฟังบอกเมื่อก่อนนี่มาหาพระพุทธเจ้านะง่วงหลับมีความรู้สึกว่าฟังแล้วแบบเหมือนเราป่วยอะหลับไปเลยอย่างเงี้ยง่วงเหงาหาวนอนพระพุทธเจ้าก็เทศสอนบอกว่าเออถีนมิทธะนี่มันเป็นนิวรณ์ห้านะ ถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยดูเหมือนว่าการนอนเป็นปกติธรรมชาติไม่ใช่เหรอ ทีนี้ถ้าเกิดง่วงเหงาหาวนอนอีกเนี่ย มันเป็นเหมือนกิเลส ที่เรียกว่านิวรณ์ห้าที่มาขัดขวางจิตใจมันก็จะประกอบไปด้วยกามฉันทะพยาบาทวิจิกิจฉาอุทธัจจกุกุจจะและก็ถีนมิทธะเป็นต้นเนี่ยบังมันครอบคลุมจิตใจไม่ให้เข้าถึงความสงบภายในไม่ให้เข้าถึงความรู้ภายในของเราเนี่ยธรรมะที่แท้จริงก็ถูกบดบังด้วยนิวรณ์ห้าเป็นต้นเรื่องเกี่ยวกับห้องอาหารเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเราต้องกินต้องใช้ต้องอยู่กับมันทุกวัน และบางคนอาจจะนึกเถียงในใจบอกที่บ้านโยมไม่มีห้องอาหารนะก็นั่งกันนี่แหละห้องครัวนี่แหละห้องเดียวห้องใดก็ตามที่เราใช้พื้นที่นั้นในการรับประทาน ห้องนั้นคือห้องพิจารณาในเรื่องของความประมาณการรู้จักประมาณเพ่งพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการกินว่า ไม่ได้กินเพื่อเล่นไม่ได้กินเพื่อจะเอาเนื้อเอากล้าม แต่กินเพื่อรักษาโรค หิวโรคกระหายแล้วก็ให้อัตภาพมันเป็นไปให้ธาตุไฟในตัวมันสามารถดำเนินไปได้อย่างปกติ การรู้ประมาณตรงนี้และการรู้จักปรับ mindset ของการกินใหม่ว่า กินเป็นยานะรักษาโรคในร่างกายนะ ไม่ใช่กินเพื่ออยากให้อิ่มอยากให้หล่ออยากให้สวยหรือว่าอยากให้เท่กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยต้องอ้าปากกว้างๆแม้มันเหมือนโฆษณาเป๊ะเลยบางคนบอกว่ากินส้มตำแล้วก็ต้องเป็นตำมั่วนะให้มันมีเยอะๆเต็มจานถาดใหญ่ๆกินไปจนหมดเนี่ยยังไม่หนำใจต้องเอา Facebook มาไลฟ์สักหน่อยแล้วก็โชว์การอ้าปากของเราเวลาเคี้ยวนู่นเคี้ยวนี่เคี้ยวนั่นมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยหิวด้วย แหมยั่วให้คนอื่นหิวเนี่ยสะใจเราดีจริงๆ ถ้าคิดอย่างนี้กินแบบนี้เห็นท่าจะไม่ดีแน่เลย เพราะฉะนั้นให้รู้จักประมาณนะให้รู้จักดูตัวเองแล้วก็ฝึกนิสัยในห้องอาหารของเรานี่แหละทุกวันทุกวันรับรองเราจะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตอย่างเจ๋งและก็มีคุณค่าแน่นอน